สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับผม ซึ่งครั้งนี้ผมก็จะเล่น ฉลอง 100 ผู้ติดตามนะครับผมหรือ 100 sub ซึ่งเรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Doors นะครับผม map ประตู ตามที่เห็นครับ ผมมีรูปหัวกะโหลก 17 ครั้งก็แปลว่าผมตายมาแล้ว 17 ครั้งจากการเล่นทั้งหมด ซึ่งใน Achievement ผมก็มีนะครับ คือจะตอนนี้มันมีชั้น 2 แล้วนะ คือผมยังเล่นไม่ได้หรือเล่นไม่ผ่านนะครับ ซึ่งก็ ไม่เคยเล่นผ่านเลยนะครับ ชั้น 1 ซึ่งครั้งนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับ ผมเข้าไปในโรงแรมก่อน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าลิฟต์กันเลยครับ ผมจะเล่นแบบเน้นดวงนะครับ ไม่ซื้อของอะไรสักอย่าง เพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับ เพราะต้องโหลดสักครู่หนึ่ง โอเคครับ ผมก็จะไม่ซื้ออะไรสักอย่าง โอเคครับ เราเล่นเลย ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมของเราเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าเราจะไม่ซื้ออะไรแต่ว่า ผมก็จะยกเขาทุกสิ่งเหมือนกันครับ คือเอาอะไรเอาไปให้หมด แม้แต่เศษเหรียญพวกนี้ผมก็จะเอานะครับ กุญแจห้องเบอร์ 1นะครับผม แล้วก็เปิดประตู นี่คือห้องเบอร์ 2ใช่ไหม ตู้ เข้าได้ ธรรมดาเลยครับ นาฬิกา ห้องเบอร์ 2ใช่ไหม ห้องดงตู้มีแต่ตู้ทั้งหมดเลย ห้องเบอร์ 3หาของก่อนครับ คือผมเล่นแบบไม่มีไอเทมอะไรเลย โอ้ย จะหาของไม่ได้จะ เข้าใต้เตียงไม่ได้มีเหตุอะไรต้องเข้า เครื่องพิมพ์นี่มันใช้ทำอะไรกันนะ นาฬิกา ผมดูก่อนซิว่าถ้าเราเปิดห้องปุ๊บ เอ้า นาฬิกากลับมาใหม่ เอารูปภาพมังกรเหรอ ใช่ครับ มันคือมังกร อันนี้ล่ะ ผู้พิพากษา อันนี้นกฮูกหรือเปล่า อันนี้ล่ะ ไม่อาจอย่างรู้ฮะ ห้องเบอร์ 5โอ้พระเจ้า ช่างเป็นห้องที่ของเยอะนะครับเนี่ย เปิดมายังไม่ได้อะไรเลยครับ มีเหรียญแค่35เหรียญ คุ้มมากเลยครับ อู้เราเป็นคนโลภเราเอามาเลย นาฬิกา ผมหาของเผื่อมันเจอของที่เราจำเป็นต้องใช้เหรอเนาะ ซึ่งภาวนาขอให้เจอไฟเช็ค ไม่ก็ไฟฉาย ถ้าเจอไฟฉายคือมันดีนะ ดีมากๆเลยแหละครับ คือดีมาก โอเคครับรีบไปห้องอื่นกัน ห้องเบอร์ 6 ห้องไม่มี ตรงที่จับประตูนี่มันเปิดไม่ได้ โอ้ดูมืดนะครับเนี่ยห้องพวกนี้ แต่ว่าเราก็ยังคงมาหาของเช่นเดิมเพราะว่าเราอยากได้เงินไปเยอะๆเลย มีพลาสเตอร์ด้วยเหรอผมได้พลาสเตอร์นะเมื่อกี้อู้ได้ไฟแช็กมาแล้วครับ สมปรารถนาแล้วห้องเบอร์7เบอร์8นะครับ โอเคไปอย่างรวดเร็วเลยนะ ยกเขาอะไรได้ยกเขาให้หมดเลย ห้องเบอร์9รูปภาพลิงใช่ไหมใช่มันคือลิง อันนี้ทุ่งหญ้า อันนี้ล่ะ ดอกอะไรเนี่ยอันนี้ก็หัวหน้าเหรอ ห้องเบอร์10นะครับเราต้องไปหาคันโยกนะ อุ้ย มีที่ให้ขโมยอีกแล้วสิชอบยกเขาจังเลยนะ นี่ติดนิสัยโจรมาจากไหนเลยเนี่ยเกมเล่นเกมไอ <laughs> โซไอดีมอนสงสัยไปเข้าบ้านผีเยอะไปครับครั้งนี้เราก็เลยต้องหนีออกจากผีบ้างแล้วหนีจากผี เจอแล้วเปิด แต่เราไม่ควรจุดเล่นนะเราควรเอาไว้ใช้ประโยชน์ด้วยไฟแช็กพวกนี้ โอ้อย่างนี้สิครับค่อยคุ้มหน่อยกับการเสียเวลาเปิดลิ้นชัก จะมีไม่มีผมก็เปิดหมดนะเพราะว่า ยกเขาไปให้ได้เยอะที่สุดเลยครับห้องเบอร์11ยังไม่มีอะไรมานะ อุ้ย เผื่อเจอเทียนครับบนโต๊ะนี่มันมีโอกาสมีเทียนวางอยู่นะ เบอร์12ห้องมืดซะได้ เอ๊ะไม่ได้มีเสียงอะไรโอเคครับ จะว่าไปผมมายกเขาผมไม่ต้องกลัวอะไรก็ได้วิตามิน ถ่านไฟฉาย ด้านล่างมีอะไรโอเคครับประตูหลอกทั้งสองบานเลย14ก็ต้อง15สิ ผมจะไม่ไป16แน่นอน แง่ไม่ได้หลอกแล้วหลอกโอ้ไฟกระพริบเช่นนี้ วางเปล่า โอ้เสียงแบบนี้มันซ่อนครับเจ้ารัชมา คือถ้าเราตายนะมันก็จะบอกด้วยว่าเราตายจากผีตัวไหนนะครับมันก็จะบอกชื่อผีตัวนั้นมา ห้องเบอร์17ครับ มืดอีกแล้ว ห้องเบอร์17ก็ต้องไปหา18สินะ แต่ผมหาของก่อนละกัน คือเราเล่นแบบไม่กลัวอะไรสักอย่างเลยนะ มืดจัง 17 18 ครับ แต่ผมยังอยากหาของอยู่ดังนั้นเราก็อาจจะอยู่ห้องนี้สักพัก โอเค เขาไม่อยากให้เราหาของเขาก็เลยมีประตูมีไม้มาตอกไว้ โอ้ติดตู้หนังสือนี่เลย โอเคครับมีเท่านี้ ไป กลับมาสู่แสงสว่างของเราอีกครั้งนะครับผม ฟี่ย่าห้องเบอร์ 9แสงสีฟ้าเช่นนี้มันรู้สึกเหมือน จะทำลายสายตาเราเลยนะเนี่ยแต่ผมชอบเปิดลิ้นชัก อ่ะเปิดเข้าไปถึงมันจะมีเหรียญแค่ไม่กี่เหรียญก็ตามตอนนี้ได้แค่400เหรียญเองนะ459เหรียญ460แล้วเลยตอนนี้ห้องเบอร์ที่20แล้วหรือยัง20แล้วครับก็มา20 21ต่อเลยนะ โอเค ให้ปุ่ม กดให้มันติดหน่อย21ครับ ไม่มีอะไรเลยหรอ ไม่ควรค่าแก่การยกเขา อือหือ โอเคกุญแจห้องเบอร์22โอ้พระเจ้าไม่นะ โอเคห้องเปล่าเข้าได้ น่าแต่ฐานไฟฉายเอามาทำอะไรล่ะเนี่ย ดีนะที่ โอ้พระเจ้า ซ่อนก่อนครับมันมาแล้ว คือเจอได้เจ้าเสียงนี่ปุ๊บเราก็ต้องซ่อนนะ24 25สิ อีกแล้วเลย ผมเราไม่ชอบเอาซะเลยไม่มีที่ให้ยกเขาด้วยแหม ผมเจอมันแล้วนี่ไงเจ้านี่เจ้าสคริช26โอ้ไม่นะ อ๋อแค่ไฟกระพริบ ไฟมันตกเฉยๆห้องเบอร์27ครับ เป้าหมายของผมคือการขโมยของดังนั้น ยกเขาให้หมดได้เท่าไหร่เอามาเท่านั้น อย่าให้เหลือ ยกเขามาให้หมด คือเป้าหมายของเราไม่ได้มาเอาหนีจากโรงแรมแล้วนะหรือมาเอาชีวิตรอดแต่ว่าเรามาขโมยของซะมากกว่านะดูๆแล้ว แต่การขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่าโรงแรมนี้ทุกอย่างคือของเรานะ โอ้ไม่เดี๋ยวเจ้าที่เขาไม่พอใจหรอก ผมว่ามันต้องมีประตูปลอมแน่นอนโอ้ไม่นะ ชัดเลย28ผมจำได้ว่าเราไปไม่ถึง28นะ มันหลอกเราแต่ว่ามันไม่ได้กินเราหรอก28หรือ29นั่นสินะผมจำห้องไม่ได้โอ้ไม่นะโอ้ไม่ผมจำไม่ได้ โอเคพาสเตอร์อยู่นี่แล้ว ผมเชื่อว่าเป็นห้อง28แน่นอน เดี๋ยวฟังเสียงประตูดูดีกว่าครับ โอเคครับประตูนี้ ถ้าเป็นประตูปลอมมันจะกัดเราเลย โอเคอันนี้ปริศนารูปภาพนะครับแล้วก็เอารูปภาพวางให้ถูกจุด บางครั้งผมก็ สงสัยเสียงฝนตกคิดว่าเสียงเจ้ารัชนะ โอเคได้แล้ว มือ29มีแต่รูปภาพสวยๆทั้งนั้นเลยครับที่นี่เนี่ย ห้องเบอร์30ในที่สุด ไอเทมระดับตำนานของผมก็มาแล้วแต่ว่าเราจุดมันไม่ได้ พระเจ้าช่วย จุดดูครับ อ๋อนี่ไงสัญลักษณ์ไฟโอเคผมจุดแล้ว แต่ว่ามันก็ดับเหมือนเดิมครับ บางครั้งก็นึกว่าเสียงเจ้ารัดนะเวลาใกล้หน้าต่างคือแบบมันจะซ่าซ่าเสียงฝนครับ ดีนะที่ห้องเบอร์ที่31มันยังสงบอยู่ ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็จุดเทียนได้แต่ผมไม่มีไฟแช็กห้องเบอร์32อ๋อไม่มีอะไรครับ ผมไม่เชื่อใจผมก็จุดเทียนดูก็ได้นะ เทียนมันไม่เคยโกหกหรอกครับโอเคเทียนไม่เคยโกหก แต่ผมตกใจและกลัวเสียงฝนนี่สินะ กุญแจอยู่ตรงไหน ตรงนี้แน่เลย เอา โอ้โอ้เก้าอี้นี่เหรอ ไม่มีตรงนี้นะแสดงว่ากุญแจต้องอยู่ สักที่แน่นอนครับที่ผมไม่ได้มองมัน ข้างๆปล่องตรงนี้นี่เอง ข้างๆปล่องไฟกำลังจะพูดเลย มันต้องมีสักที่เลยนะเบอร์33ครับ เทียนไม่เคยโกหกเรา ผมเชื่อใจเทียนมากกว่าแต่เก็บไว้ใช้ยามจำเป็นดีกว่าห้องเบอร์34 ผมรีบหาไปเลยเอ้า นี่รูปภาพอะไรครับเนี่ย ผมเห็นอยู่นะลูกตา เขาจะว่าอะไร มันไม่ใช่รูปภาพนะ เจ้านี่มันดูไม่เหมือนรูปภาพเอาซะเลย เบอร์ที่34ก็ต้องไป35สิ ดีนะที่ไม่ใช่ห้องประตูหลอกกวนประสาทเราเหมือนเมื่อกี้ เราต้องจำเลขห้องไว้ได้ด้วยจำให้มันได้ดีเลยครับจำให้ได้ดีๆเลย เราต้องจำดีๆไม่งั้นถ้าเราหลงขึ้นมาปุ๊บเราอาจจะพลาดแต่ไม่เป็นไรครับมันไม่เอาทีเดียวเราตายหรอกเจ้าประตูกินคนนี่ เพราะผมก็เคยโดนมันอยู่เหมือนกันเพราะความรีบเป็นเหตุนะครับ หาดูดีๆเผื่อข้างเตียงมันมีที่ไม่ใช่ถ่านไฟฉาย ฮัลโหลผมไม่ได้ต้องการถ่านไฟฉายเลยนะผมต้องการแค่เงิน เอาเข้าเตียงทำพระแสงอะไรล่ะเนี่ย ผมอย่าเสียเวลาห้องนี้มากเพราะว่าผมต้องเร่งหาของแล้วก็ไปจากที่นี่ ให้ถึงประตู50ไวที่สุด ฟังเสียงเอาก็ได้นี่นะกุญแจมันมีเสียงหรือผมรอแสงสีฟ้ามันทำงานนะ ฮัลโหล อยู่นี่เอง ผมเจอแล้วเอาไข่ซ่อนละปะโท โอเคครับเราได้มา900เหรียญแล้ว ผมหยิบกุญแจไม่ได้ โอเค นึกว่าหยิบไม่ได้ซะแล้ว ถ่านไฟฉายเอามาทำอะไร จะว่าไปผมขอของสักนิดสักหน่อยดีกว่า เผื่อมันมีอะไรดีๆครับโอเคพอแล้วล่ะ เราพอแล้วไปห้องที่35กัน อีกแล้วเหรอ โอ้ ลูกกระตามันมองตามเราด้วยครับแหม แล้วผมก็ดันกลัวเสียงฝนตกอีกแล้วนะ ไปอันนี้โถงทางเดินยาวๆครับเราเดินตรงไปได้นี่ โอ้มันก็ยาวเกิน36ว่าอยู่ผมได้ยินเสียงมัน ชัดเลยเสียงมัน37โอ้ไม่เทียนไม่โกหกแล้วใช่ไหมว่าจะมีคนมา ชัดเลยครับเทียนดับแบบนี้เทียนไม่เคยโกหกเราผมต้องหนีใครบางคนแล้วสินะ อาจจะเป็นปีศาจสักตัวหนึ่งชัดเลยครับผมต้องหนีเจ้านี่ โอ้ไม่นะ เตรียมตัวลุ้นระทึกครับมีวิตามินอยู่วิ่งได้เย้ย แสงสีฟ้าเชื่อในแสงสีฟ้าครับโอ้ไม่ ผมวิ่งไม่ค่อยถนัดด้วยสิ วิ่งให้ไวที่สุดครับผมใช้วิตามินไปแล้วอันนึง โอ้ดีนะ เบอร์42ครับโอ้ย ไฟ อย่าไปโดนนะครับอย่าไปโดนอะไรสักอันเดี๋ยวถ้าโดนมือมันจับเราไปได้นะโอเคครับห้องเบอร์43แหมไม่ได้กินหรอกจะลูกตาว้ายว้าย <laughs> อู้ สวยนะครับนี่ความจริงผมไม่ต้องใช้วิตามินก็ได้นะผมจะใช้ทำไม คงตื่นตระหนกเกินไปสินะ ห้องเบอร์44อันแสนโล่งโจ้ง มันโล่งเกินไปไหมฮัลโหล ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบโถงทางเดินแบบนี้เลย ถ้าเจอโถงแล้วมันเจอเจ้าลัชนี่แบบ ผมยังไม่ได้เสียเลือดเลยนะเนี่ยยังไม่โดนอะไรเลยสักอย่าง45ครับ โอ้ แหม45 48บ้านชั้น4ฉันไม่ไป48หรอกเฟ้ย ฉันต้องไป46ใช่มีห้องเดียวครับ46แต่ผมขอหาของก่อน ห้องอยู่เล็กๆแบบนี้คือเราสบายใจได้เลยนะ อ่ะได้1,000 เหรียญแล้ว46ครับ ฮัลโหล โอ้ไม่นะไฟแตก เทียนไม่เคยโกหก โอ้เทียนไม่เคยโกหกมันดับด้วยครับมันจุดไม่ติดเลย ขอเช็คสักครู่โอเคห้องนี้47แล้วก็48มืดอีกแล้วครับแต่ไม่เป็นไรเป็นทางตรง สครีชอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เองผมเห็นมาแล้ว โอเคครับเก็บเยอะๆเลยเราโลภ ผมขอไฟฉายได้ไหมมันไม่ให้เราอยู่แล้วล่ะครับ ไม่ค่อยเอาไปซื้อเอาสักที่เหมือนถ้าผ่านด่านที่50ไปมันจะมีร้านค้าอยู่นะ ผมคิดว่ามันมีร้านค้านะครับ ไปแต่ว่าไม่มีอะไรว่างเปล่า ห้องเบอร์49ครับ โอ้พระเจ้าช่วย หมุนแล้วมันได้อะไร นี่นาฬิกาปลุกเอามาใช้ทำอะไรเนี่ย แหม นาฬิกาปลุกโอเคเผื่อมันอาจจะได้ใช้ในด่านต่อไปแต่ว่าเรายังคงหาของ โอเคครับเราได้1,320ไปเมื่อกี้แล้ว70แล้วนะ1,370แล้วตอนนี้1,370มาเริ่มกันเลยครับด่านที่50ผมย่อไปเลยผมกลัวเจ้า Figure แน่นอน ใช่ชัดเลยครับ ซึ่งวิธีเล่นของผมก็คือย่อทั้งเกมนะครับเพราะตรงนี้ Figure จะแทบไม่มาเลย โอ้ชัดเลยมือมันนี่งา ชัดเลยครับ ผมจะเก็บหนังสือให้ได้เยอะๆก่อนนะ ดูได้ครับเพราะแสงสีฟ้าเขาจะนำทางเรา เจ้าแสงแนะนำเรา มันเป็นแสงที่สวยงามนะผมว่าเป็นแสงที่ช่วยเราได้เยอะเลย อ่ะ หูเราก็ต้องดีด้วยนะครับ โอ้แย่ละมันอยู่ตรงนี้ผมว่าอยู่ทำไมรู้สึกสัมผัสถึงมันได้ หยุดสั่นแล้วครับ มันมาใกล้เราแล้ว <laughs> นี่คือแบบเราซ่อนทั้งเกมไม่ได้นะ เจ้าฟิกเกอร์ไปแล้วเจ้ารถไถนี่มันทำให้รู้สึกแบบ พระเจ้า โอเคเงิน ผมได้มาแล้ว4ตัว เสียงเท้ามันดังมากครับ แต่ว่าเราเบากว่ามันมากเลย ถ้าเรา วิ่งเท้าดังแบบมันนี่คือมันก็น่าจะรู้นะ เจ้านี่ผมเคยตายมันอยู่นะครับ ผมไม่นะ มันทำอะไร อย่าไปมือบอลโดนลิ้นชักนะครับ ให้เก็บอันนี้มาเฉยๆนะคือมันรู้นะเจ้าฟิกเกอร์เนี่ย ผมกลับไปที่เดิมโอ้มันอยู่ด้านบนเลย ผมคงต้องใช้นาฬิกาปลุกแล้วสิผมจะต้องหาด้านล่างให้ทั่วก่อนสิ เราอย่าเพิ่งด่วนตัดสินไปนะเพราะด่านนี้คือมันต้อง ใช้สมาธิเยอะเลยล่ะครับ คือเราต้องใจเย็นด้วยเพราะฟิกเกอร์มันหูดีเหลือเกิน โอ้ไม่นะ ไม่นะ โอเคครับดีนะที่มันไม่เห็นเราคือถ้ามันไล่เราแล้วเราไปเข้าตู้มันก็จะรู้นะครับว่าเราอยู่ไหน แล้วมันก็จะแบบยังไงนะมันก็จะมีมินิเกมกดหัวใจเต้นให้เล่นด้วยนะครับ หยุดสั่นแล้วไป ชายผู้บ้าและกลัว Figure โอ้ไม่นะ ผมได้ยินเสียงมันแถวๆนี้ นี่เอง ซ่อนก่อนครับเข้าตู้ก่อนเข้าตู้ก่อนอุ้ยชัดเลยครับมาแล้วมาแล้ว <laughs> คือต้องก็ออกแบบนี้หลายรอบอยู่นะอย่าไปกดออกนะครับถ้ากดออกตู้ปุ๊บเราตายปั๊บเลยแบบนี้มันแง่มเราเลยนะเจ้ารถไถนี่มันไม่ใช่เล่นๆนะ หายสั่นแล้วครับ โอเคครับไปเลยรีบไปเลย จากนั้นก็โอเคผมดูก่อนผมได้แล้วแน่นอนผมได้วงกลมวงกลมเท่ากับ9ข้าวหลามตัดเท่ากับ4 5เหลี่ยมกับ6เหลี่ยมผมขาด2อันนี้นะ โอ้ไม่ โอ้แสงไฟแบบนี้มันช่าง ผมรักกลัวจริงๆเพราะว่าอยู่ โอ้ไม่นะ ออกจากระยะสายตามันก่อนครับโอ้ย รอมันไปเข้าตรงนั้นก่อนครับ คือมันน่ากลัวนะเจ้าตัวนี้มันหวาดเสียวมากเลยนะโอ้ไม่อีกแล้วเหรอ มันเป็นไรผมไม่อยากใช้นาฬิกาปลุกหรอกนะ โอ้ไม่โถงทางเดินนั้นน่ากลัวมากเลย มันอยู่แถวๆนั้นแน่นอนผมสัมผัสได้ นั่นครับเราเห็นไฟมันอยู่นั่นครับ ดีนะที่ Figure ตัวนี้มันไฟปากมัน สว่างมากเลยครับคือเรามองเห็นได้ กลับมาอีกแล้วรอมันขึ้นไปนะครับถ้ามันขึ้นไปตรงนั้นผมก็จะมานี่ แล้วก็หยิบเอาเล่มนี้ หยิบสิ โอเคครับได้ดาวมาแล้ว เราก็ได้ใกล้ครบแล้วนะสิ ผมเหลือแค่6เหลี่ยม ผมสามารถล่อมันได้ด้วยนี่นะ แล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคครับผมได้5เหลี่ยมแล้วเลยยังไม่ได้6เหลี่ยมเลย ผมก็ได้แล้วนะสิ เอ้าหกเหลี่ยมงั้นผมก็ครบแล้วนะสิก็แสดงว่าเราได้รหัสของเราก็จะเป็น 9 9 9 9 4 2 6นะสิครับ ไป 99426 โอ้ไม่นะผมกลัวมันมา ผมยังไกลอยู่ครับ 9 9 4 2 โอเคครับเปิด ไปเล็บไฟโอเคครับเรากลับมาเดินได้แล้ว <laughs> ว้าโอเคครับผ่านแล้วนะครับห้องที่50โอ้ มา52นะครับโอเคครับ โอ้สวัสดีเพื่อน Hola amigo ชัดเลยภาษาสเปนเจ้านี่ทำอะไรได้ผมกดมันดูก่อน โอเคครับคือแบบครั้งนี้เงินที่เราเก็บมามันก็ไม่สูญเปล่านะผมจะซื้อไฟฉายก่อนละกัน แล้วก็ซื้อไม้กางเขนด้วยนะครับ500เหลือแพงจัง โอ้ยคือแบบโอเคครับกระโหลก ก็กุญแจมันมาด้วย โอเคครับเราถือของได้6ชิ้นเราโยนทิ้งได้นะเรากดแบบนี้แต่ผมไม่โยนผมจะเก็บไว้ ผมเปิดนาฬิกาปลุกดีไหมคือมันไม่ค่อยจำเป็นนะผมคิดว่าแต่มันก็อาจจะได้ใช้อีกนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับซึ่งคลิปต่อไปผมก็จะ มุ่งสู่ประตูที่53นะครับผมจะแบ่งเป็น2ตอนนะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม ผมให้ทิปมันก่อนละกันสักนิดสักหน่อยมันอาจจะชอบอ่ะเอาไปอีกเอาให้เต็มโหลเลยนะครับ โอเคไปเอาอีกเอาอีกเอาอีก อ่ะ โอเคครับเราได้ achievement นี่แล้ว please donate มันก็จะเอามาใหม่ เจ้านี่โลภนะพ่อค้าเนี่ย เย่